มาดูกันต่อในช่วงของหุ้นเด็ดรอบวันนะครับวันนี้มาพูดคุยกันกับคุณทรงกฎวงชัยนะครับจาก FSS International ครับสวัสดีครับคุณทรงกฎครับ
สวัสดีครับคุณปั๊บครับ
ครับมาประเมินทิศทางบรรยากาศการลงทุนในช่วงเช้านี้กันหน่อยนะฮะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับตลาดหุ้นไทยบวกขึ้นมาได้10กว่าจุดเลยทีเดียวนะครับ
ครับผมก็วันนี้ตลาดขึ้นตามต่างประเทศนะครับ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าตลาดบ้านเรานี่ค่อนข้างผันผวน ในทิศทางลงมาตลอดต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะครับงั้นการ rebound ในวันนี้ก็เป็นการ rebound ตามต่างประเทศนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนมีความกังวลเรื่องของ second wave นะครับของการติดเชื้อในโดยเฉพาะในต่างประเทศนะครับอย่างเช่นอเมริกาบราซิลอินเดียซึ่งมันค่อนข้าง จะถีบตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของ การตัวเลขการติดเชื้อเนี่ยผมคิดว่า ส่วนหนึ่งคนก็ รับรู้ไปแล้วนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเปิดเศรษฐกิจถือว่า reopening เรื่องในเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปต่อเนื่องรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับที่ผ่อนคลายล็อกดาวน์มาต่อเนื่องแล้วก็เราก็วันนี้เรา เริ่มมีการ welcome กับต่างประเทศมากขึ้นซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันก็ถือว่าเป็นจุดดี นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองผ่านการจับจ่ายใช้สอยของคนในประเทศเองเนี่ยเราจะเห็นว่า คนเริ่มไปจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นรถติดมากขึ้น จะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยโรงแรมก็จองเต็มมากขึ้นก็แสดงเห็นว่า ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมันก็ฟื้นตัวขึ้นมาจากจุดต่ำสุดแล้วนะครับงั้นก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า ในระยะถัดไปเนี่ยมันจะ ฟื้นตัวต่อเนื่องหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น ประเด็นที่ทำให้นักลงทุนอาจจะยังคงไม่ค่อยกล้าจะซื้อหุ้นมากเท่าไหร่
ครับ
นะครับในช่วงนี้นะครับ
ครับจะเห็นว่าการปรับตัวย่อตัวลงมาในช่วงที่ผ่านมาในหุ้นไทยก็ไม่ได้ปรับตัวลงมาแรงมากนะฮะอาจจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
1,320 1,330 นะฮะที่เคยลุ้นๆกันว่าจะลงไปถึง 1,300 เนี่ยจังหวะตอนนี้ rebound ขึ้นมาแล้วนะฮะคิดว่าการปรับฐานในรอบนี้ถือว่าเสร็จสิ้นไปหรือยังครับ
ผมคิดว่า ยังนะฮะก็อาจจะต้องรอในแง่ของ รายงานตัวเลขโดยเฉพาะตัวเลขผลประกอบการ ไตรมาสที่2 ของกลุ่มธนาคารที่จะประกาศ
ครับ
ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับซึ่งอันนี้มันจะมีผล กับตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะมากนะเพราะว่าเราจะรู้ทันทีเลยว่าแบงก์บ้านเราเนี่ยแข็งแรงประมาณไหนแล้วมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นหรือเปล่า แล้วก็ถ้าตั้งสำรองขึ้นมากมากๆเนี่ยก็อาจจะมีความกังวลเรื่องว่าNPL ข้างหน้าจะเกิดขึ้นเยอะหรือเปล่าก็เป็นอีกพอยต์หนึ่งที่อาจต้องทุนอาจจะกังวลนะครับ แต่สำหรับในเชิงของการลงทุนแล้วนะผมมองว่าหลังจากที่เศรษฐกิจมันฟื้นแล้วนะครับแล้วก็ การเปิดประเทศเนี่ยมัน smooth มากขึ้น คนในประเทศเองเนี่ยนะครับทุกวันนี้เราเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยค่อนข้างมี ไว้ safe มากขึ้นก็คือโอกาสการติดเชื้อน้อยเพราะว่าวันนี้บ้านเราเนี่ย คนข้างในเนี่ยไม่ติดต่อกันมาประมาณ 3-5 วันแล้วนั่นหมายว่า
ครับ
confirm มากเลยทีเดียวอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆนะครับซึ่งทำให้เราไปไหนมาไหนได้ สบายนะครับไม่ได้กังวลครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นดีแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ ฟื้นขึ้นมาเร็วกว่าที่ตลาดคาดซึ่งอันนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีแล้วผมคิดว่าประเด็นนี้แหละที่ทำให้เรามองว่าเซ็ตมีโอกาสที่จะไป 1,550 จุด ในสิ้นปีนะครับซึ่งอันนี้ผมมองในระยะยาวไว้ให้นะครับคือผมอาจไม่ได้กังวลเรื่องว่าตัวเลขเศรษฐกิจจะออกมาแย่ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันจะแย่
ครับ
นะเพราะว่าตัวเลขออกมามันแย่อยู่แล้วก็เหมือนสัปดาห์ที่แล้วที่มีการปรับตัวเลข GDP ลงมาแล้วลงปิดประเทศไทยติดลบ8นะ
ครับ
IMF ก็บอกไทยติดลบ 7.7 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่าพวกนี้ตลาดก็รับรู้นะ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าไปเดินไปข้างหน้าเนี่ยถ้าเปิดประเทศยังไงมันก็ต้องฟื้นนะเศรษฐกิจนะครับเพราะผมคิดว่าเชื่อว่า มันก็จะฟื้นไปถึงปีหน้าด้วยนะปีนี้ก็ถือว่า เป็นปีหนึ่งที่อาจจะ เศร้านิดนึงแต่ผมคิดว่าถ้ามันฟื้นตัวปีหน้ายังไงการซื้อหุ้นลงทุนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ ทยอยสะสมในช่วงได้ที่มันคอลเลกชันในช่วงนี้นะครับ
ครับที่บอกเมื่อสักครู่นี้คือ 1,550 ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับเป็นเป้าหมายสิ้นปีนี้เลยนะฮะ
ครับผม
ครับจังหวะนี้แนะนำนักลงทุนปรับกลยุทธ์ยังไงดีครับ
คือช่วงนี้ผมคิดว่าคงต้องเลือกตัวเล่นนะครับ โดยเฉพาะหุ้นที่เป็น domestic play นะครับผมคิดว่าในแง่ของการฟื้นตัวเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้ หุ้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ย เล่นตามขึ้นมา หรือว่าหุ้นที่อาจจะได้ประโยชน์หลังจาก พ้นโควิดไปแล้วเนี่ยตัวไหนจะได้ประโยชน์ซึ่งตรงนั้นอาจจะต้องมองนะครับ
ครับ
ซึ่งเรามีหุ้นแนะนำ
จังหวะที่เราเข้าไปซื้อครับ
ครับ
ครับรอที่แนวรับเท่าไหร่ฮะแล้วก็จะไปซื้อกลุ่มไหนบ้างครับ
แนวรับเนี่ยผมมองไว้แค่ประมาณ 1,320 โลเดิมนะไม่ได้ไปไหนไกล นะครับแต่ว่ากลุ่ม sector ไหนเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เรายังเชียร์แบงก์อยู่ เพราะว่าผมคิดว่าแบงก์เป็นหุ้นที่ underperform ตลาดมากที่สุด
ครับ
เพราะคนกลัวมากที่สุดว่าจะมี NPL โผล่ในอนาคตข้างหน้า นะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มากกว่าที่ตลาดคาดก็ได้แล้วก็เรามองว่า ตราบใดที่ปีหน้าที่ทุกคนมองว่ามันโตกลับมา เพราะฉะนั้นความกังวลเรื่องพวกนี้ระยะสั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสในการซื้อมากกว่านะครับแล้วก็ ส่วนหุ้นที่ผมจะแนะนำเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นตัว Tasco
ครับ
คือ Tasco เนี่ยนะครับ มี 3 ประเด็นนะครับที่ทำให้เราอยากจะซื้อหุ้นตัวนี้เนี่ย กำไรไตรมาสที่2จะเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่แรกเขาขาดทุนประมาณ 1,600 ล้านไตรมาส2จะกลับมากำไรประมาณ 2,000 กว่าล้านเลย นะครับแล้วไตรมาส3ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าปริมาณการขายยางมะตอยปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับจากไตรมาส1เขาขายได้ 200,000 กว่าตันไตรมาส2ขึ้นมาเนี่ยขายมา 400,000 500,000 ตันนะครับไตรมาสที่3เนี่ยจะประมาณ 5-6 แสนตันเพราะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาช่วยทำให้ดีมานด์ยางมะตอยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ แล้วมาจิ้นของ ธุรกิจยางมะตอยก็ดีด้วยราคายางมะตอยขึ้นแต่ว่าราคาน้ำมันยังไม่ได้ขึ้
ครับ
นมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยมาจิ้นก็จะสูงนะครับนั้นก็เขาได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะในหลายๆทาง นะครับตัวนี้เราคิดว่ามีโอกาสที่จะไปถึงราคาเป้าหมายที่ประมาณ29 บาทนะครับ
ได้เลยครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณทรงกฎวงชัยนะครับจาก FSS International นะครับแนะนำช่วงนี้อาจจะเห็นการย่อตัวลงมาบ้างแต่ 1,320 เนี่ยก็เป็นจุดที่เข้าไปทยอยสะสมเข้าไปทยอยซื้อได้นะครับจับตากันกับผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ที่จะประกาศกันเดือนหน้ากลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับยังคงเป็นกลุ่มที่มีความน่าสนใจอยู่เพราะราคาเนี่ยก็ยังถือว่าเติบโตช้ากว่าหุ้นในกลุ่มอื่นๆหุ้น top pick ที่แนะนำวันนี้คือหุ้นของ Tasco นะครับได้ประโยชน์จากประเด็นการลงทุนการก่อสร้างของภาครัฐด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้ามาติดตามประเด็นในการลงทุนที่น่าสนใจกันต่อพักกันสักครู่เดียวครับ